เราไปดู The Quad ที่อินโดแปซิฟิก ซึ่งเป็นการรวมตัวอย่างไม่เป็นทางการของประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุด 4 ชาติในภูมิภาคนี้กันค่ะ อินเดีย สหรัฐ ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เริ่มซ้อมรบร่วมกันด้วยกองทัพเรือขนาดใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อถ่วงดุลความก้าวร้าวทางทหารที่เพิ่มขึ้นของจีนในภูมิภาคนี้ อินเดียเป็นเจ้าภาพการซ้อมรบประจำปีที่ชายฝั่งมะละบาร์ร่วมกับสหรัฐและญี่ปุ่น โดยในปีนี้มีออสเตรเลียเข้าร่วมด้วย การซ้อมรบดังกล่าวใช้เรือรบ 8 ลำ เป็นของอินเดีย 5 ลำ การซ้อมรบครั้งนี้เกิดในเวลาที่อินเดียกำลังมีข้อพิพาทกับจีนบริเวณชายแดน กองกำลังหลายพันนายเผชิญหน้ากันทางตะวันตกของเทือกเขาหิมาลัย อินเดียกล่าวว่ากองกำลังจีนได้รุกล้ำข้ามพรมแดนที่เป็นของอินเดียโดยพฤตินัย ปักกิ่งปฏิเสธว่าไม่ได้รุกล้ำ และบอกว่าอินเดียมีการก่อสร้างที่นั่นซึ่งทำให้เกิดวิกฤตอีกด้านหนึ่งญี่ปุ่นก็มีกรณีพิพาทกับจีน เรื่องกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะในทะเลจีนตะวันออก ความสัมพันธ์ทางการทูตของออสเตรเลียกับจีนก็ย่ำแย่มากในปีนี้ หลังจากมีการเรียกร้องให้นานาชาติเข้าไปตรวจสอบเรื่องไวรัส CCP ระบาด ปักกิ่งได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรทางการค้า โดยจำกัดเนื้อวัว ข้าวบาเล่ ไม้แปรรูป และล็อบสเตอร์ ที่ส่งออกมาจากออสเตรเลีย